ปลายังเลย ปลายังปลายัง ปะโป๊ะ เนาะมันบ่ได้กิน หญ้าเนาะ เอาสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยแต่ว่านี่ได้ทุกคน อันนี้คือน้ำหน้าในพานเนาะนี่เนาะ ปลาขึ้นได้ขนาดทุกคนเลยนี่ คุณ เขาเจ้ามากางม่องลัดก่อนเนี่ยทุกคนเลยนี่ เป็ดเพิ่นก็ม่วนได้ทุกคนเลย เพิ่นได้อาบน้ำเนาะ ตะกี้หน้านายพรานบ่มีน้ำตกมามือเดียวนะ ตกมาสองมือหนึ่ง นึกว่ามือเดียวเนาะสองมือ น้ำท่วมเลยทุกคนนี่ น้ำท่วมขั้นเลยพี่น้องเอ้ย นายพรานสิไปเบิ่งเขาเจ้าใส่หม้องก่อนเนาะ ว่าสิถือบ่ แล้วก็นายพรานสิเอาหม้องเจ้าของมาใส่บัดนี้ นี่คือหัวหน้านายพรานเด้นี่ หน้านายพรานก็หลายเติบนะปีนี้ทุกคนเลยเพื่อสิรำหน้าแดวหนึ่ง หลายเติบเนาะ ใส่ใส่ถือบ่ถือบ่ ถือบ่มองหัน ใส่ละถือบ่ <laughs> น้ำออกแกงนะทุกคนเฮ้ยนี่ นี่ ภายหน้าในพานนี่นี่นี่บนน้ำได้หลายดอกนี่ ไปเบิ่งเพิ่น ยามมองก่อน ถือบ่ ในพานว่าคิดว่าป้าขึ้นนะเพราะว่า เมื่อวานนี้ในพานเห็นมันแดดในไหหน้านะหลายดีทุกคนเลยป้า ใส่ยามเมืองยามเมืองฮะ
ปิ้งหลายปิ้งหลาย
ใส่ปิง
ปิ้ง
ใส่
อยู่ใส่แถวนี้
<laughs> ได้จักตัวเด้อ บ่ได้
ปิ้งหลาย มีแต่ปิ้ง
<laughs> ปิงลาย
ทำนี่จะปิ้งขาว
โอ้ยไปย่านปิง
ปิ้งหลายปิ้งหลาย คือม่วงอยู่ให้โตปิ้ง
เบิ่งสิเบิ่งปิง เบิ่ง ในพานยามเบิ่งก่อนมองเพิ่นนี่สิถือบ่ ใส่แล้วบ่เห็นถือพ่อโต บ่ทันถือทุกคนเลยเพราะว่าเพิ่นกำลังใส่เนาะ แต่ละปีนะทุกคนนะ นี่ ขนาด เวลาน้ำท่วมแนวนี้นะ จิโปมนี่สิหลายนะทุกคน นี่ จิโปมนี่สิขึ้นเต็มเลยในขณะนะทุกคนเด้อ นี่ โอ้ขนาดในผ่านขาดใหญ่อีดีนี่ โอ้ ขาดคันขาดแนวนี้อัดบ่อยากอยู่เลยทุกคนเลย ถ้าบ่ใส่ดินได้ได้เนาะ เวลาฝนตกนี่คุ้ยของนายพรานนี่ก็ โอ้ หาหญ้ากินก็ยากทุกคนเลย คุ้ยนายพรานมีสี่โตนะนี่ มีแต่คุ้ยเผือกด้วยนะนี่ นายพรานสิเอามันขึ้นเทิงก่อน ไป นี่ ฮู้ได้เด้อคุ้ยนายพรานนะ นี่ อันนี้ก็ลูกกำลังเกิดปีนี้นะทุกคนนะนี่ นี่ตัวแม่นี่ นี่ นี่ตัวแม่นะ นี่ อันนี้ตัวเทิกเนาะ อ้ายของตัวนี้เนาะ นี่ มันคือสีหนาวนะเพราะว่ามันตากฝนแต่คืนนี่พุ่น ให้ผ่านสีใหญ่มันไปใส่บนหญ้าก่อนนะทุกคนนะ กาในพานเองกับบ่ทันยาวนะทุกคน นี่ ยังอีกสองทิศ จังสิได้ลำนะ เพราะว่าเฮา ตก ดังหมู่เนาะ ว่าหน้าในพานตะกี้มันบ่มันบ่มีน้ำนะ นี่ ตัวนี้ก็ประมาณทิศกว่าก็ได้ลำเลยนะทุกคนตัวนี้ ในพานว่าสิตกกะนะ สองสามมื้อแหละ สองสามมื้อแหละ ฝนตกตลอดเลยเด้อบ่ได้ตกนะทุกคนนะ รถในพานก็จอดอยู่พี่ให้หน้าพี่ บ่ได้ขึ้นเลย ฟังเบิ่งมืออื่นพุ่นแหละทุกคน สิได้ตกในพานเอง สิได้ตกกามืออื่นพุ่นแหละ อ่ะไปถามน้องบ่าวเบิ่งก่อน เพิ่นสิเฮ็ดหยังเห็นเพิ่นไถนะเพิ่นสิตกกาหรือเพิ่นสิลำหน้าเนาะ ไปถามเบิ่งก่อน เห็นเพิ่นไถคนขึ้นมาวะ อันนั้นคือหน้าน่ะบ่าวเนาะ แล่นแล่นแล่นกันกับหน้านายพรานเลยนะนี่ นี่ โตนายพรานยางนี่เป็นของนายพรานเนาะนี่ ฝั่งนั้นของน้าบ่าว เฮ็ดจังไหน สิตกกา ห้วยฝนตกคือสิตก
บ่แล้วค่อยพาดไว้แล้วก็ ซ้ำหนึงแล้วก็กับบ้านมือแล้วก็สิเป็น
โอ้มือยังสิเป่ง นะ เพื่อเพิ่นวานไว้มืออื่นเพิ่นจังสิเป่งนะทุกคน เออ ไทยเห็นแนวไหน ไทยเห็นแนวไหน ตกกาห้วยฝนตกคือสิตกกา
โอ้ยกามันต้องยาวเลย
โอ้ น้ำบ่าวเพิ่นฝนตกก็สิตกกานะทุกคนนะ น้ำหน้าท่วมเบิดนะทุกคนนะนี่ นี่ มีแต่น้ำให้หน้าเบิดนะนี่ น้ำสิท่วมมือแรกนี่
หัวไปแล้ว
<laughs> บ่ย่านน้ำเอาไปบ่
เออมันก็จับเล็ก คืนนึงมันก็จับเลย ถ้าหวานลงน้ำคืนนึงมันก็จับ
โอ้พอวานบ่เป็นดอกว่าน้ำหนาม
จับจับ ท่วงเอา
จักสิที่จักสิห่างส่ำใด ถ้าเปล่งน้ำเอาเบิดจังวานไค
เป็นน้ำออกคำหนึ่งแล้ว
ตกเบิดสามตกเบิดสามตานี่บ่
ก็ที่วัดหาก็โทกของเด็กกันแหละทองผม
ท่านนั้นก็ตก
เออทองตากระจะ
อืม
อันนั้น เอาไว้ซ้ำหนึ่งแล้วก็ปลาเลิก
อืม
ว่ามันน้ำนี่แหละ
อืม
บ่ตวงบ่จักหรอ
อืมขอย่านขอตวงบ่ถึกมื้ออื่นขอยจังสิหว่าน
เคยว่าแหละไปเลยไหน
อืม
เขาไม่ได้งบลังชีวิตว่า
อันนี้ผู้สาวหาหยังนี่สิถามหาหยังผู้สาวหาเห็ด โอ้ ผู้สาวเพิ่นสูงนะทุกคนนะนี่ นี่งามบ่งามนี่ผู้สาวนี่
นี่เห็ด
โอ
นี่เห็ด
้ยได้เห็ดสามดอกสี่ดอก นี่
ไปหาเห็ดปวกก่อน
สาวสาวเพิ่นสูงเฮานะพายบัตรเด้อนี่เด้อ <laughs> ผู้สาวน้อยนี่ อะไรอีหยังเลยเอาเกิบเอาเว้อฮะ
ไม่ นี่
โอ้หน่อไม้ อืม
มาไว้บักเป็นมาเก็บบักแย่งนี่
เรื่องหน่อไม้เรื่องผักขะแยงนะทุกคนนี่ อาหาร ชาวบ้านเฮายามหน้าเนาะ เอาหยังมาใส่อีกนี่ เอางู โอ้ย ปลามันออกแม่แพ้ลูกไงเด้อปลา <laughs> พี่ดึงเขามาสนพี่พี่ดึงมาพี่ เจ้าใส่ลองลอง ขน้ำไหล นี่เจ้าใส่แจ้นั่นมาใส่แจ้นี่ให้เจ้าลองลองเอา มันจังสิอยู่ เออใส่แถวนั้นก็ไล่ตื้นๆหั่น เพิ่นเอางูมาใส่นะทุกคนเพราะว่าปลามันแดนขึ้นเนาะ มันมีสิทธิ์ถือนะ
คือใช่อยู่ เลี้ยงมา หน้ามันก็บ่อันนั้นแล้วอ่ะ
เขา
หน้ามันก็บ่อะแล้วอ่ะ
มัน มันดองตามมันน่ะ
อืม
โอ้ปลาขึ้นว่านแห่งหลายได้ปลาขึ้นว่านนี่
อะไรจ้ะวะ
ปะปกทออันเขาว่าสิ ทอสองนิ้วสองนิ้วแม่ปะปกว่านเขาว่านแหเอา
บ่ได้บ่
ในหีบหนึ่งว่าน เพราะว่าในไหหน้าเขาเอง
เนาะตัด
เพราะว่าสิไปว่านทาน้องเอียนขึ้นนี่ข่อยบ่หานไปผู้เดียว
ได้เนาะ
โอ้ยอย่าน้ำมันแห้งยัน <coughs>
คือจัดขันก็ลืมอ่ะ คือไปจัดขัน ใส่ปากลองไรดอก ตัดมา
เจ้าก็เจ้าก็กายเลย
ฮะ
เออเสียบกายเลย มันข้างโคกกระสร้างมันพังหนึ่ง
โอ้
พังตัวมันมีง่าหันเจ้าดึงมันกายโลด
จะสิได้เลี้ยงอยู่เลยเนี่ย
ขอว่าสิไปซื้อหม้องมาใส่เห็นหม้องเจ้าบ่ซื้อขอบ่ซื้อบัดนี้
บ่ถือบ่ ฮัลโหล เมื่อไว้ว่าแต่ว่าจะ
เออดึงมันกายโลด
ตาอยู่ว่าแล้วเนี่ยเอ้ย
โอ้
มันจะได้เลี้ยอยู่วะ
ได้อยู่ดอก <laughs>
เดี๋ยวด้วย ไม่ด้านไว้ ไม่ด้านไว้ ว่าขึ้นขึ้นขึ้นดีอยู่ป่ะ
มันจะใส่ขึ้นนี่เนาะ
มันเว้ย มาจ้าคุณพี่ เอาไหนด้านไหน
เออ บ่ อันนี้น้ำมันไหลมาแต่หมู่บ้านนะทุกคน
ปากดิ
หมู่บ้านเฮา
ให้สิปากบ่
น้ำมันสิไหลลงมานี่เบิด เลยนะ น้ำในบ้านเฮานี่นะ
ล็อก ล็อก น้ำร้ายว่าอยู่ข้างนะฮะ อยู่บุงหะนะว่าจะใส่หม้อในบุงหะนะ น้ำร้ายบ่
อันนี้นะทุกคน เพิ่นใส่แล้วเนาะ เพิ่นก็สิเอาโพดไม้ปกละ นี่ นี่โพดไม้เพิ่นสิเสียบรัดเสียบรัดไว้เนาะ เพื่อปลามันสิแล่นมาให้มันเข้านะทุกคน
ดันคนที่ละพี่น้อง โอ้โหผมเห็นคนใด ใส่ฟ้าเลยลำแรกเลยเด่น
เออ
ไม่มายามเลย
เพิ่นสิใส่ปลามื้อแลงเลยทุกคน มื้ออื่นเพิ่นจะมายามเพิ่นว่า
ยามมาแรกนี่แหละ
พอดี ช่วงตอน เจ็ดแปดโมงนายพรานสิมายามก่อนนะ
สูดันไว้
เอา เฮาสิมาลุ้นกันเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิถือบ่ถือบ่ถือเนาะ มองเพิ่นใส่ไว้ตอนนั้นนะ นี่เพิ่นก็นั่งสิมายามนะทุกคนนะนี่ ลุ้นกันทุกคนโอ้ถือแล้วถือแล้วพูด โอ้ ตัวบุกใหญ่เลยว่ะปลายังเลย
แทน
ปลายังปลายัง ปลาปุก
ปาก
โอ้นี่ ทุกคนเลย โอ้โห นั่น
แล้วแหละ
ถือนะทุกคนนะ
แล้วแหละละตัวนึง มาในหอยเว้ย มันต้องเสือหรอก ใส่ปลาอันคือเนาะ
เออปลาลูก
งั้นจ้ะ งั้นตะกระปูสิ
ถือกระปูถือก็เอากระปูแต่ว่า
โอ้ย โอ้ยสิ
เลิกมันได้เดนะ
เพราะหนังมันบอกคุณมันบรัดกันมัน กำลังกันมันปานบ้างมันออกเลย มันบรัดกัน
โอ้เลิกปานนั้นบ่
มันก็เว้ย หนึ่งแล้ว แล้วแหละ
โอ้ยมาใส่ผู้เดียวก็สิถือตัวเดียวแม่นบ่ เพียงพุ่นบ่
โอ้กินน้ำ เออ มองห่างโพดนะนี่
ต้องมองทีเนาะ
เอา
ถือตัวเดียวทุกคนเลย
หวาน
นี่ เพราะว่าเพิ่นใส่ไปเมื่อกี้เนาะ เพิ่นได้มายามคันว่าเฮาใส่ไว้นานๆเนี่ยอาจจะถือร้ายกว่านี้นะทุกคน นี่ถือตัวเดียว นี่ทุกคนเลย น้ำให้หน้าในผ้านน้ายขนาดนะทุกคน นี่ ท่วมขั้นท่วมทีบเลยนะ นี่ โอ้ ในผ้านไว้ตกกาตกบ่ไรเด้อบัดนี้ สามสี่มื้อแล้วก็ปูขึ้นนะ ฝนตกนะตอนนี้นะนี่ คนเอ้ย ยามบ่ตกก็บ่ตกพอดี ว่ายามตกตกกะแถวว่านะ อันนี้ ควายแม่สาวในพานนี่ นี่ ตัวแม่เนาะ เป็นแม่หัวสาวนะ อาจจะมีลูกนะทุกคนปีนี้นะ นี่ งัวในพานกับซีโตนะทุกคนเพราะว่ามันฝนตกเนาะมันบ่ได้กิน หญ้าเนาะ มันก็ได้จอยแหน่จังหน่อยนะนี่ในพานเอามากินแต่เพื่อง เพื่องก็บ่ค่อยมักปานใดหรอกทุกคนเอ้ย
เนี่ยเนี่ย ไม่ใช่พวก ไม่ใช่ไหม
แสงงัวเถอะเขาเอ้ย
พูดไม่กินยาอยู่พูด
อยู่ไส
พูดรักษาพวก
งัวฝนตกมันอาจมันจะอาจจะบ่ได้กินหญ้าเลยนะ คันเฮาบ่มีเฟืองนี่แล้วเลยทุกคนนี่ ดีว่าเฮามีเฟืองไว้ให้กินเนาะ เพราะว่าประเภทงัวมันตากฝนบ่ไหลนะ